สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาเอเชียที่น่าสนใจนะครับวันนี้เรายังอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลนะครับหลังจากที่เราเฉลิมฉลองกันไปกับชุดเล็ก U21 ของเราที่เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายของการชิงแชมป์โลกไปได้เป็นผลสำเร็จครับด้วยการขึ้นมาอยู่อันดับ 3 ของกรุ๊ปครับแต่ว่าก็แข่งเท่ากันหมดแล้วและก็มีคะแนนที่เหนือกว่าชิลีนะฮะที่อยู่อันดับ 5 ต่อให้ชิลีชนะก็ไม่ทันไทยแล้วนะฮะไทยอยู่ที่ว่าจะเข้าอันดับ 3 หรืออันดับ 4 เท่านั้นเองก็จะวัดกับบัลแกเรียนะครับซึ่งผลของบัลแกเรียก็ตามคาดนะครับโดนญี่ปุ่นสอยเอา 3-0 นะครับเช่นเดียวกับบราซิลที่สอยตุนิเซียไป 3-0 เช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วสุดท้ายไทยวัดกับบัลแกเรียนะครับในการชิงอันดับ 3 ในขณะที่บราซิลวัดอันดับ 1 ของกลุ่มกับญี่ปุ่นนะครับเดือดอีกแน่นอนนะฮะเป็น 2 ทีมที่มาตรฐานดีในระดับโลกทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กเลยทีเดียวนะส่วนของอาเซียนอีกทีมครับตู้แช่ฮะหลังจากฟอร์มแรงมา 2 เกม 3 เกมตอนนี้ถูกสยบลงโดยอันดับ 1 ของกลุ่มครับอาร์เจนตินาครับแข็งจริงครับสอยทีมตู้แช่ไป 3-1 เซตต้องรีบดับมั่นครับไม่งั้นตู้แช่จะกลายร่างเป็นปีศาจเหมือนกับรุ่นพี่ตู้เย็นของเขาครับซึ่งเขาจะมาสมทบกับตู้เย็นในการชิงแชมป์โลกครับฉะนั้นแล้วเราจะเห็น 2 มหาปลัยลงพร้อมๆกันเรียกว่าบันเทิงแน่นอนมหาปลัยอย่างตู้เย็นครับเป็นคนที่เหนือมนุษย์มนาทำไปคนเดียว 45 แต้มรัวกระสุนใส่ทีมชาติไทยไม่ยั้งครับผู้หญิงท็อปยังทำได้ยากกับสกอร์แบบนั้นท็อปขนาดนี้ปกติแล้วนี่ลีกต่างประเทศอ้าแขนต้อนรับแล้วนะครับไม่ต้องรออย่างผู้เล่นเราหลายๆคนก็อยู่ในลีกต่างประเทศกันทั้งนั้นแต่ที่น่าแปลกใจคือตู้เย็นต่อให้เก่งกาจเท่าไหร่ก็ตามนะฮะไม่ออกจากเวียดนามเลยการที่เขาทุบใส่ทีมชาติไทยนะฮะทีมระดับ VNL จนชนะนั้นทำให้เป็นข่าวไปทั่ววงการวอลเลย์บอลนะครับไม่ว่าจะเป็นในตุรกีหรือโปแลนด์ผมไปเห็นข่าวโปแลนด์นะครับได้ตีแผ่ถึงตู้เย็นอย่างยาวเหยียดครับเพราะว่าโปแลนด์จะเป็นคู่แข่งสำคัญของตู้เย็นครับหลังจากชนะไทยเขาก็ลงข่าวเลยครับว่ามนุษย์ตู้เย็นคนนี้จะเป็นคู่แข่งของโปแลนด์ในชิงแชมป์โลก 2025 เธอคนนี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ชายมีแขนขาที่ยาวด้านความสามารถวอลเลย์บอลชัดเจนมากสื่อมวลชนต่างไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นโอกาสอันดีของบิดเตียนที่จะพัฒนาฝีมือเพราะถูกคาดการณ์ว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ถึงขนาดว่ามีการวางแผนในตอนแรกว่าจะย้ายเธอไปอยู่สหรัฐอเมริกาแต่ข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธสื่อเวียดนามต่างคาดเดาถึงเหตุผลการย้ายทีมครั้งนี้อย่างน่าประหลาดใจบ้างก็บอกว่าแรงกดดันของสโมสรบ้างก็กังวลว่าตู้เย็นจะหายไปจากสารระบบทีมชาติพวกเขาต้องการให้อาชีพของตู้เย็นโด่งดังในเวทีภายในประเทศนี่คือสิ่งที่โปแลนด์ประหลาดใจชื่อของเขาปรากฏขึ้นเรื่อยๆตามสื่อต่างๆบ่อยครั้งเด็กผู้ชายที่แกล้งเป็นผู้หญิงเคยทำคะแนนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง61คะแนนในการแข่งขันนัดเดียวช่วยยกระดับชื่อเสียงของเธอให้โดดเด่นขึ้นมาเธอไม่ได้ต่างจากผู้ชายเท่าไหร่สื่อโปแลนด์บอกว่าผู้จัดควรทดสอบเพศของเธอความวุ่นวายนี้ ส่งผลให้นักวอลเลย์บอลหญิงรายนี้ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมทีมชาติซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่อย่างไรก็ตามเธอก็เข้าร่วมใน Challenger Cup ไปแล้วและหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงตู้เย็นจะเผชิญหน้ากับวอลเลย์บอลหญิงโปแลนด์ที่จัดขึ้นในการชิงแชมป์โลกที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยโปแลนด์บอกได้เจอแน่ตู้เย็นรายนี้นะครับคือเขาเองเขาก็อยากให้มีการตรวจเพศอย่างเป็นทางการเหมือนกันซึ่งเรื่องนี้นะครับไทยของเราก็หวังเป็นฮีโร่เหมือนกันไม่อยากเมินเฉยเพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นกับตนเอง45แต้มที่ไทยโดนถลุงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนายกของเราครับสมพรใช้บางอย่างบอกว่าทุกคนมีความสงสัยในแบบเดียวกันแต่ในเมื่อกติกาเปิดโอกาสให้เขาเมื่อสหพันธ์เอเชียหรือวอลเลย์บอลโลกยังไม่ได้มาจริงจังกับเรื่องนี้ซึ่งตอนนี้มีการพูดคุยกันหลายประเทศแต่ตอนนี้ยอมรับไปก่อนเพราะว่ายังอยู่ในกติกาซึ่งเท่าที่ทราบ FIVB มีความคิดอาจจะต้องมีการตรวจเพศตู้เย็นซึ่งตรงนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้รับผิดชอบแต่ส่วนตัวของนายกครับบอกว่ามันมีส่วนที่ดีเหมือนกันอย่างน้อยได้เห็นถึงศักยภาพและก็ต้องเตรียมตัวในการเจอกันในซีเกมครั้งนี้ซึ่งซีเกมนะฮะตู้เย็นเองก็เสียวอยู่เหมือนกันชิงแชมป์โลกนี้ไม่เท่าไหร่เพราะที่ผ่านมา FIVB ก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับทีนี้ซีเกมเนี่ยไทยเองมีโอกาสเป็นฮีโร่ครั้งใหญ่ที่จะเปิดโปงตู้เย็นเหมือนกันโดยคุณบอยเอนเตอร์เทนนะฮะผู้เกาะติดวอลเลย์บอลหญิงมาโดยตลอดเขาก็บอกว่าซีเกมเจอกันเช็คทางลับเตรียมใช้มาตรฐานโอลิมปิกตรวจเพศนักกีฬาวอลเลย์บอลรอกกท.ประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งจุดนี้อยู่ที่ผู้จัดการจัดงานนั่นคือประเทศไทยครับถ้าตรวจจริงก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับแต่ถ้าตรวจในซีเกมเนี่ยซึ่งแน่นอนนะครับมาตรฐานโอลิมปิกนี่ตรวจได้อยู่แล้วคนละส่วนเหมือนกันกับ FIVB นะครับเพราะนี่คือการแข่งขันของคณะโอลิมปิกแห่งประเทศไทยอยู่ภายใต้มนตรีซีเกมสามารถตรวจสอบนักกีฬาได้ถึงตรวจไปแล้วนะฮะมันคนละส่วนใช่ไหม FIVB จะยังไงก็ตามแต่ตู้เย็นก็ยังสามารถลงเล่นได้ในรายการระดับเมเจอร์ของ FIVB อยู่ดีแต่ของไทยผมว่ามีสิทธิ์ที่ตู้เย็นจะโดนสุ่มตรวจตามที่คุณบอยกล่าวเอาไว้ครับเพราะนี่คือสายข่าวที่ชัวร์อยู่พอสมควรถ้าเป็นจริงเรื่องนี้เหงียนต้องหวั่นใจแน่นอนและก็จะประนามไทยอย่างหนักเพราะว่าเราเป็นพระเอกแต่เหงียนจะว่าเราคือผู้ร้ายตัวจริงนะฮะแต่ไม่เป็นไรถ้าได้เปิดโปงตู้เย็นด้วยตนเองถือว่าช่วยโลก <laughs> เพราะรายนี้โหดจริงมาแรงจริงนะฮะแต่ถามว่ายอมรับในความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไหมยอมรับแน่นอนเราต้องเอาไปปรับนะฮะโดยเฉพาะประเด็นที่ถูกขุดมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งกับปมของโค้ชต่างชาตินะหลังจากที่โค้ชออสทำทีมพ่ายแพ้เวียดนามนะครับหลายคนยังศรัทธาในโค้ชออสครับแกปั้นขึ้นมาสร้างขึ้นมาจนอยู่ในจุดที่สูงแกผูกแกต้องแก้ด้วยตนเองหลายฝ่ายยังสนับสนุนแต่หลายฝ่ายเริ่มมาพูดถึงโค้ชต่างชาติอีกแล้วซึ่งเรื่องนี้นายกสมพรยอมรับครับว่าได้มีการคุยโค้ชต่างชาติไปแล้วแกก็บอกว่าประเด็นเรื่องนี้คือการหารือกันและต้องพิจารณาหลายด้านเลยโดยเฉพาะเวลารวมทีมที่มีเวลาจำกัดนักกีฬาส่วนใหญ่กระจายไปเล่นลีกต่างประเทศ แล้วมารวมตัวกันเพียง2สัปดาห์ก่อนแข่งขันซึ่งแม้จะเป็นโค้ชต่างชาติก็อาจจะลำบากหากมีเวลาจำกัดเรื่องนี้แกก็ต้องไปคุยกับโค้ชออสอีกทีที่มีประสบการณ์ว่าเขาคิดเห็นอย่างไรแล้วก็บอกว่าสมาพันธ์วอลเลย์บอลโลกเนี่ยพร้อมส่งโค้ชต่างชาติมาช่วยไทยตั้งนานแล้วหากไทยต้องการแต่ปัญหาคือค่าใช้จ่ายที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะยิ่งหากเราเห็นนะฮะปัจจุบันโค้ชปาร์ควอลเลย์บอลชายมีค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่สูงพอสมควรดังนั้นต้องประเมินศักยภาพการเงินควบคู่ไปด้วยหากสหพันธ์โลกสนับสนุนเต็มที่โดยที่ไทยไม่ต้องรับภาระมากโอกาสใช้โค้ชต่างชาติก็มีสูง ในระยะยาวหมายถึงว่าให้เขาออกให้ก่อนอย่างนี้นะครับแต่จะพูดกันตรงๆนะ FIVB ก็สิบอกว่าพอข่อยรวยตีข่อยถามเจ้าเนี่ยคุยไปแล้วแต่บอกกี่ครั้งแกก็ยังบอกว่าปัญหาค่าใช้จ่ายนี่แหละนะฉะนั้นต้องดูว่าทางไหนที่จะช่วยทีมชาติไทยได้บ้างนะครับแต่นี่แหละตอนนี้มีโค้ชออสอยู่แล้วก็โค้ชออสจะทำงานต่อไปในชิงแชมป์โลกก็ต้องสรุปผลกันอีกทีนะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงการช่วยเหลือเนาะของ FIVB เนี่ยเขาก็มีการช่วยเหลืออยู่แล้วในหลายทีมบัลแกเรียเนี่ยเป็นการช่วยเหลือลักษณะที่หาแล้วก็จ่ายค่าโค้ชให้นะเพื่อพัฒนาทีมก็ไม่รู้ว่าไทยคุยหรือจัดการเรื่องนี้ยังไงนะครับเดินหน้าเต็มที่ไหมกับการคุยกับเขาตอนนี้เราใช้โค้ชออสไปก่อนนะอย่างที่บอกว่าการสื่อสารมันต้องใช้เวลาพอสมควรคือแฟนไทยของเราก็คาราคาซังอยู่นะสองฝ่ายเหมือนกันถ้าใช้โค้ชต่างชาติไปก็กลัวเป็นเหมือนเกาหลีอะไรเงี้ยนะอีกฝ่ายก็บอกไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะว่ากันไปนะครับแต่เดี๋ยวต้องรวมใจกันใหม่นะครับถือว่าเราก็เห็นนะครับหลังจากแพ้ผู้เล่นก็ยังไม่ได้เฟลหนักขนาดนั้นอาจจะเสียดายบ้างเสียใจบ้างแต่ว่าก็ยังเห็นรอยยิ้มของหลายๆคนอย่างเช่นคลิปที่เวียดนามเอาไปลงนะครับในเพจถึงปฏิกิริยาของ2ผู้เล่นไทยนะฮะเขาไปลงราวกับว่าพิมพิชยากับทัดดาวกำลังดื่มกันนะจริงๆแล้ว2คนนี้ไม่ได้ดื่มกันเขากำลังกินเนื้อแพะครับซึ่งกลิ่นมันก็อาจจะไม่ดีนะหรือยังไงทำให้ทั้งสองคนต้องรีบดื่มน้ำนะอาการก็เลยเป็นแบบนั้นพวกเงียนก็เลยบอกว่าโหอะไรวะเนี่ยไทยแพ้ขนาดนี้ยังมีอารมณ์มาสุนทรีได้ฮะบางคนถึงขนาดชมนะแพ้ยังมีความสุขนั่นคือจิตวิญญาณของนักกีฬาฮะพวกเขาสบายๆมากส่วนเราเครียดมากทำเอาเหงียนหงุดหงิดเหมือนกันฮะเพราะว่าเหงียนต้องการน้ำตาจากทีมชาติไทยนะพยายามหาทุกมุมทุกซอกเหมือนกันก็มองในแง่ดีอย่างน้อยก็คว้าแชมป์มาตลอดกาลแล้วแบ่งให้เวียดนามไปครั้งหน้าก็สร้างทีมมาสู้กันใหม่จะได้มีการพัฒนาปรับปรุงตนเองให้ดียิ่งขึ้นยังไงแล้วคนไทยก็เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยเหมือนเช่นเคยนะครับเรามีเวลาเศร้าไม่นานนะเดี๋ยวจะเข้าสู่ชิงแชมป์โลกแล้วถ้าไปเทียบกับฟุตบอลที่แอดทำคอนเทนต์ประจำแล้วเนี่ยอันนั้นทรมานกว่าคุณคิดดูฮะเตะเอเชียนคัพแพ้ไปเนี่ยข้ามไปกี่เดือนถึงจะได้เตะอีกเรียกว่าทรมานทรกรรมกันเหลือเกินนับวันรออันนี้ยังมีเวลาได้แก้ตัวมีเวลาได้สู้ใหม่อีกนะครับไม่มีเวลาเสียใจเยอะสำหรับทีมชาติไทยนะครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของจันทันทีวีคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยโดยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า